สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลก ชาวสปปลาว แล้วก็ชาวส่องนะคะ รวมถึงยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกด้วยนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ สำหรับช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ก็เป็นการดูดวงประยุกต์เอาหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เข้ามาใช้ควบคู่กับการดูไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ วันนี้อาจารย์จะดูดวงให้กับชาวราศีกุมค่ะชาวลัคนากุมก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีกุมของอาจารย์จะแบ่งแบบไทยนะคะ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ สำหรับการดูดวงตรงนี้จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครนะคะ ไม่สามารถฟันธงให้ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็กรุณาดูแบบใช้วิจารณญาณนะคะ เอาตรงนี้ไปเป็นแนวทางนะคะ เอาตรงนี้ไปเป็นกำลังใจนะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างานเงินความรักสุขภาพของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดของ Family Arts นะคะ เป็นบรรดาสัตว์โลกต่างๆนะคะ เปิดมาเป็น The World เลยนะคะ เป็นเจ็ดถ้วย เป็นสิบดาบ เป็นสองดาบค่ะ เอ่อ หนึ่งเหรียญอัศวินถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เดวิลก็มานะคะ เจ็ดดาบค่ะ และ เอิ่ม เก้าไม้เท้านะคะ ขอบทสรุปนะคะ ทั้งหมด สี่ใบ เก้าเหรียญ Justice Lovers และราชาไม้เท้านะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ย้ายตรงนี้มาให้ตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ เห็นชัดขึ้นไหม เก้าเหรียญนะคะ บทสรุป Justice แล้วก็ Lovers แล้วก็ อ่า ราชาไม้เท้านะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ น่าจะเห็นแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เดือนนี้จะลองวางไพ่แบบใหม่ <laughs> นะคะ ลองมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้เป็น The World นะคะ แสดงว่าชาวราศีกุมเนี่ย อืม เริ่มมีการพยายามแก้ปัญหาหรือทำอะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความรู้สึกมีกำลังใจ มีพลังมากขึ้นนะคะ อืมหรือชาวราศีกุมบางคนมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายหรือเปล่านะคะ มีข่าวดีที่จะรับการโยกย้าย หรือนักเรียนนิสิตหรือคนที่ทำงานขอทุนอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสได้ย้ายไปทำงานหรือไปเรียนต่อต่างประเทศ นะคะอืมมันมีข่าวดีเข้ามานะ แต่ว่าอาจจะได้ไปเดือนไหนอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าข่าวดีเนี่ยน่าจะได้รับมาในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายการทำงานสถานที่เรียนนะคะ ไปอยู่แห่งใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าการโยกย้ายตรงนี้น่าจะดีกว่าเดิมนะคะ ฝนตกแล้วด้วย โอ้โห ไม่รู้เสียงฝนจะเข้าหรือเปล่านะคะ อืม ที่ที่คุณจะได้ไปตรงนี้มันเป็นที่ที่คุณเคยฝันไว้นะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ไปหรือคุณ แอดมิชชั่น นะคะ ในนิสิตนักศึกษาเนี่ย ตอนแรกมันไม่ได้ที่นี่นะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้คุณเรียนไปที่แห่งหนึ่งแล้วก็ คิดว่ามันมีโอกาสได้ไปตรงนี้คุณขอย้ายไปแล้วก็เขาตอบรับกลับมานะคะ หรือการขอทุนขออะไรที่มันแบบไม่ได้รับข่าวคราวมันเงียบหายไปมันได้รับการติดต่อมานะคะ ในที่ที่คุณแบบฝันว่าจะไปคุณอาจจะยื่นไป สองสาม ที่นะคะ คุณอาจจะได้ข่าวที่ที่คุณแบบอาจจะไม่ค่อยชอบมาก่อนนะคะ คุณคิดว่าจะเตรียมไปที่นี่แล้ว แต่ปรากฏว่ามันจะมีข่าวดีนะคะ ในที่ที่คุณเลือกอาจจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเขาตอบรับกลับมานะคะ แต่ว่าเขาตอบช้าไปนิดนึงนะคะ นั้นมันน่าจะมีอะไรการเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็จบกับสิ่งเก่าๆ จบกับสิ่งเดิมๆนะคะ อืม ออกจากสถานศึกษาแห่งเดิม ออกจาก ที่ทำงานแห่งเดิมเพื่อได้ไปเรียนต่อ หรือได้ไปทำงานในที่ใหม่ บริษัทใหม่ แห่งใหม่ จังหวัดใหม่ หรืออาจจะเป็นในต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะ อืม เพราะนั้นมันเป็นทางเลือกนะคะ คุณต้องเลือกดู คุณต้องตัดสินใจให้ดีว่า เอ่อ ในทางไหนที่คุณอยากจะทำแล้วแบบมันไปได้ดีกว่ากันนะคะ แต่อาจารย์มองว่าสิ่งที่คุณจะเลือก สิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะ มันเป็นหนึ่งเหรียญ คุณมองว่าโอกาสที่จะเติบโตนะคะ ได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ได้เรียนในทางที่จะทำธุรกิจนะคะ ที่มันได้เงินได้มากขึ้นเนี่ย คุณจะเลือกสิ่งนั้นนะ อืม หรืออะไรที่เป็นความฝันที่คุณไปได้ไปเรียนแล้วจะมาต่อยอดธุรกิจของคุณให้มันเพิ่มขึ้นเติบโตขึ้น หรือเป็นการขยายหรือทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย คุณน่าจะตัดสินใจเลือกตรงนั้นนะคะ ในการที่จะศึกษาต่อหรือไปทำงานในที่แห่งนั้นเพื่อศึกษาสะสมประสบการณ์นะคะ สะสมความรู้เนี่ยมาต่อยอดสิ่งที่คุณอยากจะทำโครงการโปรเจกต์ของคุณในอนาคตนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็นิสิตนักศึกษาเลยนะคะ อืม พลังงานในเรื่องงานของคุณในเดือนนี้นะ อาจารย์ว่า เหมือนคุณได้ ได้เรียนรู้อะนะคะ ถ้าคุณย้ายไปที่ใหม่อะคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เหมือนบางทีมันยากเนาะ มันต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือมันมีไพ่ของเดวิลเข้ามาด้วยนะคะ คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เป็นบททดสอบของชีวิตนะคะ การไปหลงติดอะไรในเรื่องของ อบายมุขต่างๆนะคะ อะไรที่เป็นแบบการพนันออนไลน์หรืออะไรตรงนี้ต้องระวังนะคะ หรือบางที อาจจะมีในเรื่องของคนที่ถูกใจเข้ามา แต่ว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว หรือฝ่ายนู้นมีคู่อยู่แล้ว ต้องระวังความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ แล้วบางทีพอเดวิลขึ้นมา บทจะหลงเราก็หลงเขามากๆเลยนะคะ หลงแบบถอนตัวไม่ขึ้น งอหัวไม่ขึ้นนะ อืม เนี่ยมันมีสิบดาบเข้ามาด้วยนะคะ นั้นอาจารย์ขออนุญาตดูความรักไปเลยเนาะ มันมีโอกาสที่บางคู่นะคะ ชาวกุมบางคู่เนี่ย ที่เป็นแฟนกันมานาน หรืออาจจะเป็นคู่รัก เป็นคู่แต่งงานเนี่ย อาจที่จะมีโอกาสจบความสัมพันธ์กันในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ มันมีเดวิลเข้ามานะ แล้วก็เป็นสิบดาบเข้ามา อืม นั้นต้องระวังในเรื่องปัญหาความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ดูให้นะคะ อืม ไพ่ในสองใบสุดท้ายนะคะ ยังคงเป็นเจ็ดดาบ เหมือนการลักลอบทำอะไรลับๆอยู่อะนะคะ คงเป็นเก้าไม้เท้านะคะ เหนื่อย นะคะ เหนื่อยแต่ยังไม่เลิกทำ <laughs> เออ หรือว่าคุณไปแอบคบกับใครอ่ะ มันก็ เหมือนกลัวถูกจับได้ มันเครียด มันอะไร แต่คุณก็ยังไม่เลิกคบอะไรตรงนี้หรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวดูให้นิดนึงนะคะ อืม ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ นะคะ จะมีปัญหารักซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่านะ สี่ถ้วย สี่ดาบ อืม <laughs> อัศวินถ้วยน่ารักมากเลย เป็นลูกนกฮูกขนปุยปุยนะคะ ขนปุกปุย เออ คุณเนี่ยอาจจะมีความจืดจางอะไรบางอย่างกับ คู่ของคุณน่ะนะคะ คนที่เป็นแฟนกันมานาน คนที่ เอ่อ แต่งงานกันมานานนะ ความสัมพันธ์มันดูจืดจางยังไงไม่รู้นะคะ มีทั้งความเบื่อ มีทั้งความอยากห่างเหิน หรือบางคนไม่อยากเจอหน้ากันน่ะ นะ สี่ดาบด้วย สี่ถ้วยด้วย อืม เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีความเบื่อ เบื่อ แล้วก็แบบ อืม จะเลิกไหม จะเลิกไหมนะ อาจารย์มองว่าถ้าคุณมีลูกเนี่ย คุณค่อนข้างจะคิดถึงลูกคุณ คิดถึงความเป็นครอบครัวค่อนข้างมากนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วยเนี่ย ยังแบบ เหมือนไม่สามารถที่จะใช้ความเห็นแก่ตัวมาตัดสินใจตรงนี้ได้นะคะ อืม เหมือนกับว่าบางทีเราต้องทนไปเพื่อลูก ทนไปเพื่อความเป็นครอบครัว ทน ทนไปเพื่อฐานะทางสังคมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ มีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก อันนี้ไม่ได้เป็นกับทุกคู่นะคะ อาจจะเป็นแค่บางคู่นะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่มันขึ้นมาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คนที่ความรักดีแล้วไม่ต้องตกใจนะ เอ่อ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ อืม จากความเบื่อหน่ายตรงนี้ก็อาจจะทำให้เวลาคุณเจอใครใหม่ๆที่เขาแบบ ดูเป็นห่วงเป็นใย ดูคุยด้วยแล้วสบายใจเนี่ย คุณก็อาจจะไปแบบ เหมือนติดใจเขาได้ง่ายๆนะคะ อืม ดูอีกนิดนึงนะคะว่า ตรงนี้มันน่าจะยังคงความสัมพันธ์กันได้นะ ไม่ถึงกับเลิกนะคะ ฝั่งคุณรู้สึกยังไงอะ ฝั่งคุณรู้สึกยังไง ห้าถ้วย อืม <laughs> เป็นห้าถ้วยเลยอ่ะ อ่า ขออีกสองใบ เมจิกเชียน เป็นห้า มีความขัดแย้งกันอยู่อ่ะ อืม เพิ่งทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่าคะ เป็นความขัดแย้ง เป็นความรู้สึกที่มันแบบ เศร้าเสียใจ หรือคนนี้เพิ่งทำอะไรให้คุณแบบรู้สึกว่าถูกทรยศหักหลังนะคะ หรือเขาเนี่ยอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วเพิ่งจับได้หรือเปล่านะคะ ตัวคุณพยายามแก้ปัญหานะ พยายามแก้ปัญหา พยายามไม่สนใจนะ อืม หรือโฟกัสกับเรื่องเงินงานนะคะ เรื่องลูกๆของคุณก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย อืม น่าเห็นใจเลย <laughs> ฝ่ายเขารู้สึกยังไง อ่ะ ฝ่ายเขารู้สึกยังไงคะ เดอะซันยังอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ แต่ว่าเหมือนแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ ยังรอเวลา อืม ก็มีความพยายามที่จะแก้ไขอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาก็ยัง อืม ยังไม่ตัดใจจากฝ่ายนู้นน่ะ นะคะ แต่อาจารย์มองว่าเขาก็ให้คุณเป็นที่หนึ่งนะ เป็นเดอะซันเนี่ยนะ อืม <laughs> นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างที่จะยังต้องยื้อกันไว้อะนะคะ อืม ยังไม่จบ ยังไม่จบนะคะ แต่ไว้เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะดูให้อีกทีนึงนะคะ ในดวงความรักล้วนๆนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนโสด คนโสดจะได้เจอคนถูกใจไหมนะคะ ในนี้อาจารย์ไม่เห็นไพ่ความรักขึ้นเท่าไหร่นะ เพราะนั้นอาจารย์ขอดูคนโสดนิดนึงจะเจอคนถูกใจไหม หกเหรียญ อืม อัศวินเหรียญ Chariot คนโสดยังมัวแต่ลุยงานอยู่เลยนะคะ <laughs> ลุยงานอยู่อะนะคะ ยังค่อนข้างแบบ เอ่อ ดีใจกับการที่ได้เงินมานะคะ ดีใจกับการได้เงินแล้วก็ได้บริจาค ได้ทำบุญ ได้ช่วยเหลือคนอื่นๆนะ อืม โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานตลอดเลยนะคะ เป็นอัศวินเหรียญด้วยนะคะ อ่า เพราะนั้นตรงนี้ยังไม่เห็นนะคะ อาจจะแสดงว่าคนโสดเนี่ย อาจจะมัวแต่ยุ่งเรื่องงาน อาจจะไม่รู้ด้วยว่ามีใครแบบมาชอบมาสนใจหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ อืม คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นอย่างไร คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจ็ดเหรียญค่ะ Emperor สี่เหรียญ ยังประคองความรักกันอยู่ค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังเก็บคนนี้ไว้ในใจ ยังแบบ อืม มี Emperor แล้วก็มีเจ็ดเหรียญนะคะ หรือว่าคุณได้ของมีค่า หรือว่าได้ร่วมทำธุรกิจ หรือเขาลงทุนให้คุณทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วธุรกิจตรงเนี้ยมันก็เริ่มออกดอกออกผลนะคะ ให้คุณเก็บ คุณรู้สึกว่าเริ่มมีความมั่นคงทางด้านของการเงินนะคะ ส่วนความรักนะคะ อาจจะดูแบบว่านิ่งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบห่างเหินหรือว่าจืดจางอะไรกันมากนะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ โอเค ตรงนี้อาจารย์ดูความรักไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ดูการเงินให้หรือยัง <laughs> กลับมาดูในเรื่องของการดูการงานไปแล้วนะคะ การเงินเป็นอย่างไรบ้าง อืม การเงินเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยการเงินน่าจะมีรายได้เข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพมีสิบดาบเลยนะคะ ระวังสุขภาพนิดนึง เจ็ดดาบ สองดาบ ปัญหาสายตานะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเอ่อกระดูกสันหลังนะคะ บางคนปวดหลังล่างนั่งเยอะหรือเปล่านะคะ ลองเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ ยืนบิดตัวหรืออะไรบ้างนะคะ เป็นการทวิสต์หลังอะนะคะ จะได้ผ่อนคลายความ ความล้านะคะ ของกระดูกสันหลังของเรานะ ระวังการ เอ่อ ต้องเจอกับการผ่าตัดอะไรบ้างนะคะ ผ่าตัดในช่องท้องอวัยวะภายในนะ อืม ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ ใครที่ยังไม่ค่อยได้เช็คสุขภาพลองเช็คสุขภาพดีกว่านะ ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะเลยนะคะ งานเงินความรัก อืม สุขภาพนะคะ การเรียนน่าจะพูดไปเบื้องต้นแล้วนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ มาดูบทสรุปนะคะ การเงินของคุณนะคะ เป็นเก้าเหรียญนะ แสดงว่ามันมีเงินที่เข้ามาจากการทำงานของคุณเนี่ย เหมือนกับเก็บเงินได้ในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะยัง เอ่อ ไม่พอใจมากนักนะคะ แต่ก็ถือว่ายังได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในระดับที่คุณก็รู้สึกไม่ถึงกับผิดหวังซะทีเดียวนะคะ เป็นเก้าเหรียญนะคะ ในเดือนนี้น่าจะหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะคะ อยู่กับธรรมชาติหรือว่าอะไรบ้างนะ ส่วนในเรื่องของถ้าใครมีคดีความฟ้องร้องอะไรบางอย่างนะคะ อืม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือใครที่แบบ มันขึ้นมาสองใบเนาะ ใครที่คิดว่าจะจบความสัมพันธ์กับคนที่เขาไม่จริงใจกับเรา คนที่เขาทรยศหักหลังเรา คนที่ไปมือมือที่สามเนี่ยนะคะ ถ้าคุณฟ้องหย่าหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ มันมีทั้ง justice มันมีทั้งเก้าเหรียญ คุณจะได้รับสินสมรสนะคะ สิทธิต่างๆ อย่าง อย่างยุติธรรมนะคะ แล้วก็อย่างดีด้วย เพราะว่าเขาน่าจะชดเชยให้คุณด้วยนะคะ เพราะมันเป็นเก้าเหรียญเนี่ย คุณสามารถที่จะออกมาใช้เงินตรงนี้มีความสุขกับชีวิตได้เลยนะ อืมอ๋อมีพลังงานของความรักนะคะ มี The Lover ขึ้นมาด้วย เพราะนั้นคนโสดไม่ต้องตกใจแล้วนะคะ เจอแล้วนะคะ ไพ่ความรักนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ก็มองไม่เห็นนะ <laughs> ลืมไปนิดนึง มีพลังงานของความรักขึ้นมานะคะ น่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเจอกับคนถูกใจนะคะ หรือคือในไพ่ตรงนี้คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเลยอะ แต่มันออกมาในบทสรุปอาจจะมีใครมาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าชาวกุมนะ เขาอาจจะชอบคุณอยู่เงียบๆเนี่ย คุณไม่ได้สังเกต คุณไม่รู้ตัวเนี่ย อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมห้องเรียนชั้นเรียนของคุณหรือเปล่านะคะ ในกรณีที่เป็นนิสิตนักศึกษา อืม เขามาแอบชอบแล้วเขาก็มาให้ความช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ เป็นราชาไม้เท้า มาคอยให้คำปรึกษา มาคอยใส่ใจความรู้สึกการดูแลหรือการทำโปรเจกต์ การทำงาน การเรียนอะไรของคุณเนี่ย หลายๆอย่างนะคะ แต่คุณอาจจะคิดกับเขาแค่เป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือเป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่านะ ดูสิคะ ยังมีความหวังอยู่เลยอะ <laughs> นะคะ น้องแมวมองแสงเทียนเนาะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ สักวันคุณจะหันไปสนใจเขาหรือเปล่า หรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะแบบว่าไปแอบช่วยเหลือใคร แล้วก็แอบรอความหวังจากเขานะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ อืม นะ มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกเรื่องราวอะไรดีๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้บ้าง หรือให้คำแนะนำอะไรกับชาวกุมบ้างนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ทำคลิปชาวมังกรแล้วอาจารย์ลืมเปิดไพ่ Oracle <laughs> นะ ต้องกลับไปแก้ตัวนะคะ สำหรับเดือนหน้า <laughs> Perfect setting ถ้าคุณจะจบเรื่องงานจบเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อืม หรือว่า ถ้าเกิดคุณจบตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย คุณอาจจะได้เจอกับคนดีๆที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ แล้วก็เป็นความรักครั้งใหม่กับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าในไพ่ Oracle เนี่ย ก็แนะนำมาในแนวทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเห็นไหมคะ มีความหวังนะคะ มีสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆรออยู่นะ perfect set- เอ่อ perfect setting เลยนะคะ หรืออะไรที่คุณมีความฝัน แล้วคุณยังไม่ได้ทำนะคะ คุณอาจจะออกจากที่ทำงานเดิม ความสัมพันธ์เดิม แล้วมีโอกาสเป็นอิสระนะคะ มีเวลาแล้วคุณได้เริ่มต้นทำ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้ นะคะ ลองดูโอกาสรอบๆตัวดีๆนะ เพราะว่าช่วงปลายปีนี้ก็เป็นช่วงที่คนเริ่มเฉลิมฉลองกันเนาะ การจับจ่ายซื้อซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะคะ งานอะไรที่เป็นงานฝีมือที่คุณเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยน่าจะลองหยิบมาทำนะคะ พลิก เอ่อ วิกฤตให้เป็นโอกาส เหมือนกับการบินไทยใช่ไหมคะ คือเที่ยวบินคนก็ยังไปน้อยประเทศก็ยังไม่ค่อยเปิดเนาะ ก็เลยขายปาท่องโก๋เป็นไงคะ ปาท่องโก๋การบินไทย โอ้โห มูลค่าเป็นสิบ สิบล้านแล้วใช่ไหมคะ ต้องขยายสาขาเอาเครื่องบินเก่าๆที่ไปจอดอู่ตะเภานะมาจอดกันทุกจังหวัดเลยเนาะ ให้คนได้ไปต่อแถวดื่มกาแฟกินปาท่องโก๋การบินไทยบนเครื่องบินเนาะนะคะ ไหนๆก็แบบใช้ไม่ได้แล้วเนาะ เอามาทำอะไรให้มันแบบว่า ต่อยอดธุรกิจดีกว่านะ แอร์โฮสเตสที่เขาไม่ได้บินที่เขาว่างงานก็ให้เขามาเป็นคนขายนะคะ เป็นคนบริการนะคะ ในร้านอาหารนะ อืม นะ เขาจะได้มีรายได้เข้ามาไม่ต้องไปปลดเขาออกนะคะ เนาะ อืม อาจารย์ว่าอย่างเงี้ย มัน มันเป็นอะไรที่ มันเป็นช่วงเวลาของชาวกุมนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ลองคิดอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าชาวกุมเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดนอกกรอบที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หยิบความสามารถพิเศษหรือความ เอ่อ สิ่งที่คุณสนใจแล้วคุณอยากจะทำ อยากจะลงมือทำเนี่ย อาจจะหา partner ก็ได้นะคะ คุณอยากทำร้านแบบนี้ แต่ว่า ไอเดียคุณดี แต่คุณอาจจะแบบไม่มีเวลา คุณอาจจะไปหา partner มาช่วยทำก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ อืม ชาวกุมดีใจด้วย <laughs> ต่อไป Celebrate Difference นะคะ อะไรที่เป็นความแตกต่างนะคะ อะไรที่ มันเป็นความที่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนเข้ากันไม่ได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณลองมองในอีกมุมนึงนะคะ คุณจะเห็นว่า มันมี เขาเรียกว่าช่องว่างที่เรายังไม่ได้ปรับตัวเข้าหากัน นะคะ อืม ฉะนั้นอันเนี้ยถ้าใครที่เจอกับความรักครั้งใหม่หรือใครที่ต้องการที่จะ รักษาความรักครั้งเก่านะคะ ตรงนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิด <laughs> ปิดรูโหว่ ปิดช่องโหว่ในความสัมพันธ์ ปิด เอ่อ รอยรั่วในการทำงานนะคะ อะไรที่เป็นความแตกต่างของเรากับลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เอ่อ ทำให้ตรงนี้มันมีความเข้าใจกัน ทำให้มันแก้ปัญหาต่อกันและกันได้นะคะ แล้วมันก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ กลับมาเข้าใจกันนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ ที่มีความสุขร่วมกันได้ Empowerment โอ้โห เพิ่มพลังในตัวนะคะ มันยังเป็นเดือนที่คุณต้องลุยงานหนัก เป็นเดือนที่คุณต้องทำอะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ในคนที่ยังเรียนอยู่นะคะ น่าจะต้องแบบว่าเจอกับเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่ต้องปรับตัวนะ ที่ต้องทำงานอะไรที่เป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือต้องแบบ ลุยงานหนักๆ ค้นคว้าอะไรหนักๆทางวิชาการก็ได้ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยนะ อืม อ่ะ ขออีกชุดหนึ่งดีกว่านะ เอาชุดไหนดี เอาชุดน้องม้าไหมคะ เดี๋ยวเอาชุดนี้ น้องม้าก็ได้นะคะ ยูนิคอร์น มีเยอะก็เลือก <laughs> มีความลำบากใจที่จะเลือกนะ อยากใช้ไปหมดเลยนะ ใครอยากให้ใช้ชุดไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ พี่ๆชาวกุม น้องม้ายูนิคอร์นจะบอกอะไรคะ Wish upon a star อื้อหือ ฝันเถอะค่ะ พี่ๆชาวกุม ฝันนะ แล้วไปตามฝันนะคะ เก็บดาวดวงนั้นมาให้กับตัวเองให้ได้นะคะ ชาวกุม อืม เนี่ย make a wish and expect the very best นะคะ สร้างความฝันนะคะ และคาดหวังว่าคุณจะทำให้มันดีที่สุดนะ อืม น้องม้าให้กำลังใจมากๆเลยนะคะ <laughs> Love from your parents นะคะ ถ้าคุณเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกแบบ โอ้ย มันมีอะไรเยอะแยะเข้ามาอุปสรรคทางด้านการงานการเงินความรักนะคะ กลับไปขอกำลังใจขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณได้นะคะ จะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น Family Culture อืม คุณเจอความแตกต่างอะไรตรงนี้หรือเปล่าคะ ปัญหาเกี่ยวกับฝั่งครอบครัวของทางคุณทางเขานะคะ อะไรที่มันเข้ามานะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย อืม มันจำเป็นที่ต้องเรียนรู้กัน นะ ถ้าเกิดเราเรียนรู้เราเข้าใจเราปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็อาจจะไปต่อได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจบความสัมพันธ์ทุกคู่นะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะคะ อืม อ่ะโอเคนะคะ ก็ขอบคุณชาวราศีกุมมากๆนะคะ ที่มาติดตามนะคะ ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ โดยสรุปในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่มันยังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวกุมนะคะ ในหลายๆด้านนะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันน่าจะนำพาในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แต่แรกๆเนี่ยมันอาจจะยากอาจจะลำบากสักหน่อยนึง อาจจะต้องใช้ความคิดในการแก้ปัญหา อาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เอ่อ ความคิดนอกกรอบนะคะ ในการ create เอ่อ การแก้ปัญหาในแบบใหม่ๆ ที่มันตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าของคนรอบข้าง แล้วมันจะทำให้การเรียนการทำงานของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ สำหรับในเรื่องความรักนะคะ คนมีคู่นะคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์นะคะ หรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมื่อกี้อาจารย์ลืมพูดใช่ไหมคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์นะคะ ในบางคู่นะคะ แต่ในบางคู่ที่ได้มีการเรียนรู้มี relearning กลับมานะคะ ก็จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็จะมีโอกาสพบกับความรักครั้งใหม่ หรือคนที่เลิกลานะคะ กับคู่ของตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีโอกาสพบกับความรักครั้งใหม่ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวกุมเนี่ยแก้ปัญหาต่างๆได้สำเร็จนะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปความรักแบบจัดเต็มนะ ดูแบบละเอียดนะคะ ทั้งสามสถานะเนี่ยมารอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทยอยทำให้นะคะ ตอนนี้ก็เอ่อกลับมาจากทำงานต่างจังหวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลุยทำให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยตามคลิปของอาจารย์อยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ